สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมปราสาทบ้านสมอ ซึ่งปราสาทบ้านสมอนี้นะครับ เป็นอโรคยาศาลหรือสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งราชอาณาจักรขอมโบราณ โปรดให้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ สำหรับการเดินทางไปชมปราสาทนี้นะครับ เราจะใช้ทางหลวงหมายเลข สองสองศูนย์ และ สองหนึ่งหกเจ็ด ก่อนจะถึงตัวอำเภอประมาณ แปด กิโลนะครับ ปราสาทบ้านสมอนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านทามจาน หมู่ที่สอง ตำบลสมอ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าเส้นบ้านทามจานนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะถึงปราสาทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดบ้านทามจานนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับ ขึ้นโบราณขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น บ่อน้ำขนาดเล็กนะครับ เป็นสระน้ำ ขอบสระกั้นด้วยศิลาแลงนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ นอก ปราสาท นอกกำแพงแก้วนะครับ ปราสาทบ้านสมอเป็นปราสาทขอมโบราณขนาดเล็ก ปราสาทประธานเนี่ยนะครับ ก่อด้วยศิลาแลงย่อมุม มีมุกยื่นออกไปทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทางเข้าเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนผนังอีกสามด้านทำเป็นประตูหลอก กรอบประตูทำด้วยหินทราย พบทับหลังเหนือกรอบประตูด้านทิศใต้ ซึ่งยังแกะสลักลวดลายยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นศิลาจารึกนะครับของขอมโบราณ ตรงนี้จะเป็นของจำลองนะครับ ซึ่งตัวจริงตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่อุบลนะครับ ตรงนี้ทำเป็นจำลองไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือปราสาทประธานนะครับ ซึ่งก่อด้วยศิลาแลงย่อมุม ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นทับหลัง อยู่เหนือกรอบประตูด้านทางทิศใต้ ซึ่งทับหลังนี้ครับยังแกะสลักลวดลายยังไม่เสร็จนะครับ แต่มองได้ว่าเป็นภาพพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิ อยู่เหนือการหน้าการนะครับ ที่กำลังคายท่อนพวงมาลัย โดยใช้มือยึดจับพวงมาลัยซึ่งสลักลายใบไม้ม้วน มีบุคคลสองคนนั่งพนมมืออยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ